สวัสดีค่ะสวัสดี
เป็นไงคะวันนี้เรามาเปิดตัวในฐานะเป็นละครกับซีรีส์ Netflix เนาะปีหน้าเป็นไงบ้างเอ่ยอ่ะเล่าใน part ละครก่อนก็ได้ค่ะคนกับน้องเกดเป็นปีหน้าโอ้ใช่ใช่เป็นไงบ้าง
ปีหน้านะคะเราจะได้เจออะไรใหม่ๆนะอ่าค่ะเตรียมพบกับนะคะ
หนูขยับมาหน่อยก็ได้เดี๋ยวเสียงไม่เข้า
เตรียมพับกบแอบ
เฮ้ย
เริ่มมาแล้วเราเล่นละครตลกกันเนาะ
แฮ่แฮ่ เอามาได้แหละ
กับอะไรใหม่ๆในปีหน้านะคะ ก็รักมันปักใจละครที่เป็นละครเรื่องแรกที่เกดเล่นกับทางช่องสามเลยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
เล่นเล่นกับพี่กรณ์อะไร
เล่นกับพี่กองทัพพีคพี่กองทัพพีคจะได้มาปะทะอารมณ์กับพี่ป๊อปถากูลนะคะ แล้วก็ว่าไปเราจะได้พบกับพบเยอะมากเลย พี่แซมยูรนันท์แล้วก็ปะทะกับพี่อุ่มอภาสิรินะคะอ่า
นักแสดงมากมายเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกคนว่าเงินสำคัญไหมคะ
สำคัญการหนูจะแจกเงินเหรอ
เงินมันสำคัญค่ะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยมิตรภาพมันสำคัญกว่า มันสำคัญกว่ายังไง ไปรอติดตามชมเลยค่ะ ปีหน้ามาแน่นอน
ต้นปีไหมคะต้นปีไหม
ต้นปีค่ะ
นี่ฝากไว้ด้วยอ่ะพี่พล
กุมภา
คุณพา
กุมมือ เนี่ย มันแพ้เสียงในหัว <laughs> จะเล่นมุกตลอด
แพ้ตลอดแพ้เก่งด้วย
อ่ะพี่พลมีอีกเรื่องนึงของพี่พล
ค่ะพี่พล
ครับผมผมนะครับเป็นเรื่องยี่หวัดอาตังครับผมเป็นละครพีเรียดสมัยรัชกาลที่ห้านะครับก็เรื่องนี้ผมเล่นกับอแมนด้า
อ๋อ
นะครับผมแล้วก็ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่ชายนะครับพี่ป๋อด้วยนะครับเป็นละครแนวเอ่อดราม่าแล้วก็มีเรื่องของคาถาอาคมอะไรอย่างนี้ด้วยเรียกได้ว่าสนุกเข้มข้นแน่นอน
อ่า ค่ะ เอ๊ะแล้วเขาเล่นก่อนหน้านี้กับโบใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนั้นมันยุคใกล้กันไหม
อันนั้นรัชกาลที่สามครับอันนี้รัชกาลที่ห้าครับภาคใต้ด้วย
ขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะก็ซิกแพคเหมือนเดิม
อ่ามันเป็น
signature
<laughs> มีบ้างครับให้เห็นบ้างๆ
อ่า
ครับผม
เป็นแนวดราม่าหรือว่า comedy หรือไงคะ
ดราม่าเลยครับเป็นแนวดราม่าเข้มข้นเลยครับแล้วก็เป็นแนวแบบมีเรื่องของคาถาอาคมอะไรอย่างนี้ด้วยให้ติดตามกันก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
อ่ามีหนวดมีเขา
ไม่มีครับอันนี้เป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งครับผมเรื่องนั้นใสๆครับแล้วก็ค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆอ่าเพราะว่าตากแดดครับไม่ใช่
อ่ะ เออ
<laughs> ขอบคุณครับ
ต้นปีต้นปี
ต้นปีนะครับฝากติดตามด้วยครับผม
อ่าอ่ามาสามสาวสามจริงๆสามเรื่องสามคู่เนาะแต่เป็นตัวแทนอ่า
ใช่ใช่ค่ะวันนี้คู่ของพวกเราไม่ว่างค่ะ
หนูหนูบอกหน่อยเออ
เราก็เลยมาเป็นตัวแทน
อ่ะอ่ะ
ใช่
มิวก่อนเลย
คู่ของเราก็ไม่ว่างเหมือนกัน
อันนี้ไม่มีคู่กันทั้งนั้น
โน
เอออ่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะมิวนัชชานะคะ เป็นตัวแทนของรักสุดท้าย My Safe Zone ค่ะ ที่เล่นคู่กับพี่ลีน่าลาลินาค่ะ
ค่ะกำลัง on air อยู่ตอนนี้
ใช่กำลัง on air อยู่ตอนนี้นะคะ ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ on เป็น อี พี สี่แล้วค่ะ ศุกร์นี้ อี พี ห้าค่ะ
อ่าฝากติดตามเนาะส่งท้ายปี
ฝากติดตามรักสุดท้าย My Safe Zone ศุกร์นี้ด้วยนะคะ
อ่าอ่ะต่อจากนั้นก็แทนกับยะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แทนบอกหน่อยแทน
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แทนดวงแก้วนะคะ ก็เล่น Play Park รักไม่คาดฝันนะคะ คู่กับยดานรินยาค่ะ ในเรื่องก็ยดาก็จะรับบทเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นความรักในวัยทำงานนะคะ ซึ่งอยากให้ทุกคนติดตามแน่นอนค่ะ รับรองว่ามีทั้งความสนุกความตลกนะคะ เพราะเป็นแนวแบบ romantic comedy ค่ะ ก็จะ on air ปีหน้าค่ะ ต้นปีค่ะ
บุกป่าฝ่าดงเหรอคะหรือไง
อยู่ในสวนสนุกค่ะ เป็น location สวนสนุกก็รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
พี่แชนบอกมีขึ้น roller coaster ด้วยใช่ปะคะ
อาจจะเป็นรถไฟคุณปู่
โอ้โห
หรือเปล่า ก็ไม่แน่ค่ะ ต้องรอติดตามในเรื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเราคู่กับพี่พี่ยะเอ้ยคู่กับยะเนาะเป็นเพื่อนกันเป็นไงบ้างคะยะดา
ค่ะ ก็สนุกมากๆนะคะ ตอนถ่ายทำจริงๆก็เพิ่งปิดกองไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็เรียกว่ายาดาเป็น partner ที่ดีมาก แล้วก็เป็นคนที่เก่งมาก
ค่ะแต่เป็นเรื่องแรกของหนูด้วย
ๆ ใช่เป็นเรื่องแรกของแทนเลยก็คือใหม่สุดๆตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ เล่นดีไหมคะ
ต้องรอดู
ตอบดีตอบดีเอามาติดตามนะคะน่าจะปีหน้า
<laughs> ค่ะ ต้นปีหน้า
อ่าอ่ะแบมกับอุ้ม
ค่ะก็แบมนะคะก็เป็นตัวแทนจาก Fulfill ค่ะรักเติมเต็มเล่นคู่กับพี่อุ้มอิสยาค่ะก็จะเป็นเรื่องราวของคนสองคนที่แต่งงานกันแล้วแล้วก็เป็นเรื่องราวแบบโลหลักจะอยู่ที่บ้านค่ะว่าเฮ้ยแต่งงานกันแล้วปัญหาเป็นยังไงหรือว่ามีความสุขความสัมพันธ์เป็นยังไงไปจนถึงการที่คนสองคนเนี่ยอยากจะมีลูกแต่ว่าในโลกของผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยถ้าอยากมีลูกแล้วมันจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามค่ะเรื่องนี้จะเล่าในมุมของจะเป็น way เอ่อ comedy ค่ะก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะ ได้ดูกันหลังจาก Play Park ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะซึ่งเจอกับอุ้มก็เล่นดวงใจก็น่าจะเฉียดเฉียดกัน
ใช่เคยเจอกันที่ดวงใจเทวพรหมค่ะ เล่นเป็นเพื่อนสนิทกันในใจพิสุทธิ์ค่ะ เรื่องนี้ก็ได้มาเล่นเป็นเป็นคู่รักกันค่ะ ก็จะเป็นเคมีใหม่ๆ ดูแบบว่าเป็น chemistry ใหม่ๆ ที่เราลองคุยกันว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็น way นี้นะแบบก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะ
ค่ะแล้วก็แฟนคลับว่าไงบ้างคะพอมาเล่นคู่กับพี่อุ้มมองมาเล่นแนว sapphic อะไรเงี้ย
ค่ะแฟนคลับก็ตีกันอยู่ค่ะ ว่าจะเป็นอุ้มแบมหรือจะเป็นแบมอุ้ม <laughs> ยังตีกันอยู่
โอ้โหอุ้มแบมเต็มเต็มเลย
ไม่ fix ค่ะแล้วแต่ทุกคนจะมองเลย
อ๋อโอเค
<laughs> แต่เพราะว่าในซีรีส์มันก็จะเล่าแบบว่ามีมุมที่เอ่อคนนึง take care อีกคนนึงมากกว่าในแบบว่าในมุมที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนไปลองดูค่ะอย่าเพิ่งตัดสินค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็
ขอบคุณค่ะ
เรื่องก๋วยเตี๋ยวเนาะตกลงจะได้กินไหมคะแบบ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ได้กินทุกวันเลยค่ะไปไหนก็มีแต่คนเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ค่ะได้กินแล้วนะคะ
ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไหนคะต้มยำ
ค่ะไม่อยากบอกเลยอ่ะเดี๋ยวจะได้กินตลอดไป
แห้ง จริงไหมเนี่ยค่ะแปลว่าฝากติดตามเนาะ
ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะใกล้จะเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องเดือนหน้าค่ะก็เอ่อไม่เกินกลางปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะ
อ่าใช่ถึงพี่พลย้ำอีกหน่อยค่ะว่าปีหน้าช่องสามยังมีละครอยู่
ครับผมก็ปีหน้านะครับช่อง สาม ก็มีอะไรใหม่ ๆ ให้ติดตามนะครับครบทุกรสชาติเลยนะครับ ให้ให้ทุกคนติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ปีหน้าครับช่องสามครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปทุกคนเลย
ปีหน้าเก๋ไก่ก็จะเล่น Netflix หนึ่งเรื่องใช่ไหมคะ
อืม
อยากแบบคู่ใครอ่ะ